โอปอสุชาตา Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสี่ กับโอปอสุชาตาค่ะ และคลิปนี้ไปส่องโปรไฟล์ของสาวสวยดีกรี Miss Universe กันค่ะ โอปอมีชื่อจริงว่าสุชาตาช่วงศรีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จบการศึกษาระดับมัธยมจากศิลป์จีน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โอปอสามารถสื่อสารได้ถึง สาม ภาษาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไทย อังกฤษ และจีน ด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ก็ทำให้นางเนี่ยมีผลงานการถ่ายแบบ และเป็นนางแบบเป็นประสบการณ์มาก่อน จนกระทั่งเข้าสู่วงการนางงาม ด้วยการประกวดนางงามรัตนโกสินทร์และ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง คว้าตำแหน่งรองอันดับ สาม มาได้ ก่อนจะมาเป็นผู้ชนะ Miss Thailand Universe ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เป็นตัวแทนจากกรุงเทพมหานคร เรียกได้ว่าโอปอลเนี่ยเป็นตัวเต็งที่หลายๆคนจับตามองในที่สุดก็มงลงจนได้ค่ะ และนี่ก็คือ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ คนล่าสุดกับโอปอสุชาตา ที่มาพร้อมกับความสามารถรอบด้าน เรียกได้ว่าสมมงชนะเลิศอย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset